อัเด้ล,ล้มนะเด้กระสีป,ป,ป,ประมาณนี้เนาะพี่เนอะถั่วเห่ากำลังเลยสิคึนขางเนาะพี่เนอะตัวนี้นะโอ้โหมันเป็นเรืองมัน,นอยอเนาะือว่าเป็นลายเนาูยนันนี้คือประกาศเนาะ นั่นก็คือส่วนมักแดงเขาเองเนาะพี่นเนาะลำมักแตงอันนี้คือกระลำกระลำปีบรนไดการยำแรงๆเนาะพี่น้องนี่ก็ส่วนมักถั่วเขาเองเนาะ ไ่ได้นนเาะต่าหน้าให้น้องแล้วเนาะน้องชาข บงเห็ดพี <Cornell bug dying> ่น้องตะบอ่ามันเป็นเหงน่าจะบงมากเาจะเด็ดออกเลยบหูวามันสี เกือบทศัพท์ตกหนาวเลยเกือบทุัพั์ตกนเนาะเขามายังเยเขามายังเขามเมนเามาเบิ่งขอคนมาแตงคนมักถั่วเนาะมีเนาะชวนแตงครับนี่ก็คือ ขบัวหรือต้นหอมเนาะอันนี้คือกะหล่ำเนาะแต่ว่าเขายังไปปลูกน้ำผึ้งเขาปลูกเลยแค่นั้โอ้สลดเลยตัวนี้ขี้หลายด้วยด้วยเป็นน้ำหอมบริสุทธิ์ก่บอีคือโกมักเพชรนะพี่น้องไป่ทิ้งทายให้มาถ่ายแล้ว กตูต้นงไปดูดีๆนี่เป็นแบบกระลำอ้อม้งมึงจับเป็นมีน่มึงจับเป็นมีนเออมาอย่าตเลยม่าจัะเพราะว่าจาวัน มันไปหาเห็ดเครื่องบักทัก่วดเด้อไข่ตีชุมเจ้าเด้อไม่มีคล้องเบนน,นี่แต่นอนนี่ สำหรับคลิปนี้กับวิมยังลายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องทั้งสองยูทูบบอสันแชนแนลแล้วก็ทิกต็อกบอสันแชนแนลแล้วก็เฟสเนาะบอสันชาแนลนะพี่น้องบายบาย